สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่มาจากความคิดเห็นของท่านผู้ชมอีกแล้ว รู้สึกว่าน่าจะเป็นคุณมาทัศน์นะครับที่มอบคอนเทนต์นี้ให้กับผม และเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็คือตัวละครชายในโทโฮนั่นเองครับ เอ่อแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนว่า ตอนนี้ฝนที่บ้านผมเนี่ยตกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีเสียงฝนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ในคลิปนี้เนี่ยผมอยาก save เสียงตัวเองหน่อยนึง เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเจ็บคอนะครับ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาเหมือนกันจำได้ว่าในไลฟ์เมื่อไม่กี่วันก่อนก็ไม่ได้แหกปากอะไรนะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาตั้งแต่ยุค PC เก้าสิบแปด เลยแล้วกันนะ ในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีตัวละครชายอยู่คนหนึ่งจริงๆเป็นเหมือนร่างร่างหนึ่งของตัวละครตัวนั้นมากกว่า ซึ่งเขาก็คือชินเกียคุ บอสตัวแรกของโทโฮเรอิเดนหรือโทโฮภาคหนึ่งนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นบอสตัวแรกของเกมซีรีส์โทโฮเลยก็ว่าได้ ชินเกียคุเนี่ยโผล่มาตอนที่เรมุกำลังจะไปนรกแล้วก็โลกปีศาจ เลยเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นคนที่เฝ้าทางเข้าของนรกและโลกปีศาจครับ ชินเกียคุเนี่ยมีทั้งหมดสามร่าง ร่างแรกเนี่ยจะเป็นลูกแก้วหยินหยาง ร่างที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือนนักบวชหญิง ที่มีเขาอยู่บนหัว ผมและตาเป็นสีแดง ร่างที่สามเนี่ยเขาเป็นนักบวชชายที่ดูเหมือนกับพระหรือไม่ก็องเมียวจิ แล้วก็มีตาสีแดงเหมือนกัน ความน่าสนใจของชินเกียคุร่างผู้ชายเนี่ย คือมันคล้ายกับโมโนโนเบะโนฟุโตะครับ แล้วด้วยความที่มันเป็นตัวละครในภาคแรกอะครับ มันเลยมีข้อมูลไม่ค่อยเยอะ ก็เลยเอามาแค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถึงเมื่อกี้ผมจะบอกไปว่าในยุค PC เก้าสิบแปด เนี่ยมันมีตัวละครชายอยู่คนนึง แต่จริงๆแล้วมันก็มีมากกว่านี้อยู่ครับ แต่ไม่ได้อยู่ในรูปร่างของมนุษย์ คนแรก เอ่อ ตัวแรกดีกว่าเนาะ คือปู่เกนจิอิครับ ปู่แกเนี่ยเป็นเต่าที่มีอายุยืนยาว และมีความสามารถในการบิน ต้องเข้าใจว่าในยุค PC เก้าสิบแปด เนี่ย เรมุยังบินเองไม่ได้ครับ เลยต้องขี่หลังปู่เกนจิอิเพื่อที่จะบิน ซึ่งจะเห็นได้ชัดตั้งแต่โทโฮภาคสองถึงภาคห้า ทีนี้พอเข้าสู่โทโฮยุคปัจจุบัน ช่วงแรกๆเนี่ยท่านซุนก็ยังบอกว่าในเรื่องของโทโฮยุคปัจจุบันเนี่ยมันยังมีความต่อเนื่องจากโทโฮห้าภาคแรกอยู่ ด้วยเหตุนี้เนี่ยก็เลยมีคนไปถามท่านซุนว่า อ้าว แล้วเต่าอ่ะหายไปไหนละ ท่านซุนก็บอกว่ายังอยู่ที่ทะเลสาบด้านหลังศาลเจ้า ไม่ได้ถูกจับกินหรอกนะ ถึงจะว่าอย่างนั้นเนี่ย แต่ในท้ายที่สุดในมังงะโทโฮซังเกสึเซภาคสอง Strange and Bright Nature Deity ตอนที่ สิบเอ็ด และตอนที่ สิบสอง มาริสะและสามผู้ที่เป็นตัวเอกของภาคนี้เนี่ยได้ไปที่หนองน้ำเกมบุ สถานที่หนึ่งในภูเขาโยไค เพื่อที่จะไปตามหามอสเรืองแสง ประเด็นมันน่าจะอยู่ที่ชื่อของหนองน้ำเกมบุนี่แหละครับ เพราะคำว่าเกมบุเนี่ยมันแปลว่าเต่าดำ และมาจากหนึ่งในจตุรเทพประจำทิศทั้งสี่ ซึ่งนั่นหมายความว่าปู่เกนจิอิเนี่ยได้ถูกพลังของเจ้าอาวาสลบล้างออกจากเนื้อเรื่องในยุคปัจจุบันไปแล้ว และกลายมาเป็นหนองน้ำเกมบุแทน ก็อย่างที่หลายคนรู้แหละครับว่า ตัวละครในยุค PC เก้าสิบแปด หลายตัวเนี่ยก็ ถูก โละออกไปเกือบหมดแล้วเนาะมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละที่ยังหลงเหลือมาปัจจุบันแต่ ประวัติอะไรก็แทบจะไม่เหมือนในยุค PC เก้าสิบแปด แล้วนะ อีกคน เอ้ย อีกตัว ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าโซคราตีส เจ้านี่เนี่ยเป็นแมวของเอลเลนตัวละครจากโทโฮภาคสาม มันจะเกาะอยู่บนบ่าของเอลเลน และเราเนี่ยจะได้เห็นมันอยู่กับเอลเลนแทบตลอดเวลาเลยครับ ยกเว้นตอนเอลเลนใช้ spell card อะนะ และแน่นอนว่าชื่อของมันเนี่ยก็มีที่มาจาก นักปราชญ์ชาวกรีกท่านหนึ่งนั่นเองครับ แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะ บอกว่า ตัวของโซคราตีสเนี่ยเป็นหนึ่งในแมวไม่กี่ตัวในโทโฮ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัว แต่เท่าที่ผมไล่ๆดูเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีประมาณ หกเจ็ด ตัวได้มั้ง เอาละครับ พ้นยุค PC เก้าสิบแปด ก็จะเข้าสู่ยุค Windows แต่ผมจะขอใช้ว่ายุคปัจจุบันแล้วกันนะครับ ตัวละครชายคนแรกของโทโฮยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือตัวเอกจากนิยายโทโฮโครินโด โมริจิกะ ริโนสุเกะ ตามข้อมูลที่เจอบวกกับที่อ่านนิยายในบล็อกท่านSabreมา จะบอกว่าริโนสุเกะเนี่ยพี่แกดูเหมือนจะเคยอยู่ที่โลกภายนอกครับ แต่พี่แกก็ดูเหมือนจะจำอะไรไม่ได้ ก่อนที่จะมาฝึกงานที่ร้านคิริซาเมะของพ่อมาริสะ ซึ่งเป็นร้านที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านมนุษย์ เพราะว่าพี่ริโนะแกไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาครับ แต่เป็นลูกครึ่งโยไค เลยทำให้ยากลำบากที่จะใช้ชีวิตในหมู่บ้านมนุษย์ ด้วยความที่พี่แกเนี่ยหน้าหนุ่มอยู่ตลอดเวลา มันเลยอาจทำให้ผู้คนเนี่ยแปลกใจและกลัวพี่แกได้ อีกอย่างพี่แกเนี่ยยังมองว่าความสามารถของตนเองคงไม่มีประโยชน์ต่อสินค้าภายในร้าน และพวกมนุษย์ที่เป็นลูกค้า ริโนสุเกะเนี่ยเลยออกมาตั้งร้านโครินโดที่ชายชายป่าเวทมนต์ และด้วยความที่เคยฝึกงานที่บ้านของพ่อมาริสะ เลยทำให้พี่ริโนะเนี่ยรู้จักมาริสะตั้งแต่มาริสะเนี่ยยังเด็กๆ รู้สึกว่าริโนสุเกะน่าจะมาฝึกงานที่บ้านของพ่อมาริสะก่อนที่มาริสะจะเกิดอีกนะครับ และริโนสุเกะเนี่ยก็คือคนที่สร้างเตาแปดวิถีมินิที่มาริสะใช้ในการยิงเลเซอร์ นอกจากนี้มาริสะเนี่ยยังเป็นคนเดียวที่เรียกริโนสุเกะสั้นๆว่าโคริน อีกทั้งถ้าอ้างอิงจากนิยายโทโฮโครินโดตอนที่สอง พวกชุดเสื้อผ้ารวมไปถึงไม้ปัดรังควานของเรมุ ก็เป็นริโนสุเกะนี่แหละครับที่เป็นคนทำให้ หากได้ลองอ่านเนื้อเรื่องในนิยายดูก็จะพอรู้ได้เลยครับว่าพี่แกเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้เยอะ และดูฉลาด แต่นั้นเนี่ยก็อาจเป็นเพราะว่าอายุของพี่แกเยอะแล้วด้วยละมั้ง ริโนสุเกะเนี่ยมีความสามารถในการรู้ชื่อของอุปกรณ์ และประโยชน์ของมัน แต่ก็ไม่รู้วิธีใช้อะนะครับ พี่แกก็เลยมาเปิดร้านโครินโด ซึ่งเป็นร้านที่ขายของหลายอย่างเลยล่ะครับ แถมหลายอย่างเนี่ยก็เป็นของที่โผล่มาจากโลกภายนอกด้วย จากในนิยายเนี่ยก็จะมีตอนหนึ่งที่เหมือนกับ ริโนสุเกะจะไปเก็บของที่เนินอารยาตมาขาย ซึ่งเนินอารยาตเนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งครับที่มีของจากโลกภายนอกตกเข้ามา อ่าถึงผมจะใช้คำว่าพี่แต่รินโนสุเกะเนี่ยก็อายุอย่างต่ำประมาณสองร้อยกว่าปีเชียวนะ นี่เพิ่งจบไปไม่กี่คนแต่ว่าเริ่มแสบคอแล้วนะครับ ตัวละครต่อมาเนี่ยเขาไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นโยไคครับแต่ถ้านับว่าเป็นตัวละครชายเขาก็ถือว่าเป็นคนที่สองที่โผล่ตัวมาให้เห็นในโทโฮยุคปัจจุบัน และเขาก็คืออุนซัน ที่จะอยู่กับคุโมอิจิรินตลอดเวลา ก่อนอื่นเรามารู้จักกับต้นแบบของลุงแกก่อนแล้วกันครับ อุนซันเนี่ยมีต้นแบบมาจากโยไคนักบวชมิโคชินิวโดซึ่งเป็นโยไคที่เราจะมองเห็นแค่เท้าเพราะถ้าหากเราพยายามที่จะมองหัวของโยไคตนนี้แล้วก็ตัวของมันเนี่ยก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนมองไม่เห็นหัวของมันสักที และถ้าเรายังมองขึ้นไปอีกจนกลายเป็นว่ามองตรงขึ้นไปบนท้องฟ้าเราก็จะถูกตัดหัวจนถึงแก่ความตาย ด้วยต้นแบบนี้แหละมั้งครับอุนซันในโทโฮเนี่ยเลยมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและขนาดได้อย่างอิสระ ทีนี้อุนซันเนี่ยมารู้จักกับอิจิรินได้ยังไง คือในสมัยที่อุนซันเนี่ยยังเป็นแค่มิโคชินิวโดธรรมดาและยังจับมนุษย์กินเป็นอาหาร อิจิรินผู้กล้าหาญเนี่ยได้เดินทางไปพบกับอุนซันเพื่อทำให้ลุงแกเนี่ยตกใจพออิจิรินไปถึงก็ได้พบกับเท้าที่ปรากฏต่อหน้าเธอ อิจิรินเนี่ยคิดว่าอ่าฮะโผล่มาแล้วสินะ ระหว่างนั้น ก็ระวังไม่ให้ตัวเองเนี่ย เงยหัวขึ้นไปมองจากนั้นก็ตะโกนว่า มิโคชินิวโดฉันคาดการล่วงหน้าไว้แล้วเฟ้ย ซึ่งนั่นอ่ะเป็นคาถาที่ใช้ไล่มิโคชินิวโดครับ ตามปกติมิโคชินิวโดเนี่ยจะต้องหายไปแต่อุนซันเนี่ยช็อกที่เขาพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์แบบและก็ยังชื่นชมในความกล้าหาญของอิจิรินอุนซันเนี่ยเลยยินยอมพร้อมใจกลายเป็นตัวตนที่คอยปกป้องอิจิรินไปชั่วชีวิต ลักษณะนิสัยของอุนซันเนี่ยลุงแกเป็นนักพรตที่เกิดจากเมฆครับ เป็นตาลุงที่ทั้งหัวทึบและหัวรั้นแถมพูดน้อยแต่โดยเนื้อแท้เนี่ยก็เป็นคนอ่อนโยนไม่ชอบคนที่อ้อมค้อมเลยทำให้ชอบคนที่ตรงไปตรงมา ตัวละครคนต่อมาเนี่ยชื่อคล้ายๆอุนซันเลยครับแต่เขาเป็นมนุษย์เขาคือชายที่มีชื่อว่าอุนโชถึงเขาจะดูเป็นแค่ตัวประกอบที่โผล่มาในมังงะโทโฮอิบาระคาเซนแต่ก็มีข้อมูลและประวัติอยู่มากเลยทีเดียว แถมลุงแกเนี่ยมีต้นแบบมาจากทาคาโทริอุนโชอันหมอที่มาจากแคว้นจิคุเซนในช่วงสมัยเกนโรคุ หรือก็คือจังหวัดฟุกุโอกะในปัจจุบันนะครับ ตามตำนานเนี่ยบอกว่าเมียของทาคาโทริถูกกัปปะสัมผัสตัวระหว่างอาบน้ำนางเลยตัดแขนของกัปปะ กัปปะเลยมาขอทาคาโทริเพื่อเอาแขนคืนแต่ก็ถูกปฏิเสธ กัปปะเลยขอร้องอีกรอบและสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายภรรยาของทาคาโทริอีก ทาคาโทริเนี่ยเลยถามว่าจะเอาแขนคืนไปทำไม กัปปะเนี่ยเลยตอบว่าจะเอาไปต่อคืนทาคาโทริเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยกัปปะก็ต้องสอนวิธีนั้นให้กับเขา กัปปะก็เลยได้มอบยาวิเศษที่จะรักษาแผลได้อย่างมีประสิทธิภาพให้แก่ทาคาโทริ ส่วนในเนื้อเรื่องของมังงะโทโฮอิบาระคาเซนเนี่ย ลุงอุนโชเป็นนักตกปลาที่กลายเป็นหมอที่สามารถรักษาแผลต่างๆได้และเขาก็ได้โชว์ความสามารถนี้ที่หมู่บ้านมนุษย์ ซึ่งมาริสาที่ถูกเสือโจมตีมา ก็ได้ลุงอุนโชเนี่ยแหละครับที่รักษาแผลให้ เรื่องนี้เนี่ยก็ไปเข้าหูคาเซน คาเซนเนี่ยเลยแอบเข้าบ้านของลุงอุนโช ก่อนที่วันถัดมาจะไปเจอกับลุงที่กำลังตกปลาอยู่ และถามเรื่องยาและเรื่องที่ลุงเนี่ยสามารถรักษาแขนได้ ลุงอุนโชเนี่ยเลยตอบกลับว่า เขาได้ความสามารถนี้มาจากยาที่ได้มาจากกัปปะ ซึ่งได้มาเพราะเขาเก็บแขนของกัปปะได้ และกัปปะเนี่ยก็เลยมาขอคืน จึงให้ยาวิเศษแก่ลุงอุนโช แต่แล้วก่อนที่จะแยกกันกับคาเซน ลุงแกก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเซียน และไอ้ที่พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแค่จินตนาการของลุงแก เนื่องจากลุงแกเนี่ยไปฝึกตนอยู่บนภูเขาบ่อยๆ ทีนี้ครับเราก็มาอยู่ในหมวดตัวประกอบจริงๆจังๆบ้าง ก็มีหลายคนเลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยไม่ขอลงรายละเอียดเยอะแล้วกันนะ อันแรกเนี่ยมาเป็นแบบแพ็คคู่ครับ เพราะเขาเป็นทหารยามที่เฝ้าประตูทางเข้าพระราชวังจันทรา สถานที่ซึ่งเป็นที่อยู่ของสองพี่น้องวัทัสกิ ในมังงะโทโฮโปกิสุโช พวกเขาเนี่ยได้หยุดกระต่ายตัวหนึ่งไม่ให้เข้าไปในราชวัง และกระต่ายที่ว่าเนี่ยต่อมาก็จะกลายเป็นเรเซนผมสั้น สัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวของสองพี่น้องวัทัสกิ ปู่ของโคซุสึที่โผล่มาในมังงะโทโฮซุซึนาอันตอนที่สอง แต่จะไม่ขอลงรายละเอียดปู่แกก็แล้วกันนะครับ หมอดูในโทโฮซุซึนาอันตอนที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า คือต้องย้อนไปราวครึ่งปีก่อนเหตุการณ์ในมังงะ เขาเนี่ยเป็นเหมือนลูกศิษย์ของคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการทำนายอีกทีหนึ่งครับ แล้วเขาเนี่ยก็น่าจะไปฝึกวิชาต้องห้ามอะไรบางอย่าง จนถูกไล่ออกจากการเป็นศิษย์ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ตายอย่างปริศนาครับ และเชื่อกันว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย โดยที่เขาเนี่ยได้เขียนหนังสือสอนวิชาทำนายเล่มหนึ่งเอาไว้ ซึ่งนี่เนี่ยเป็นแผนการที่จะทำให้เขากลับมาที่โลกมนุษย์ในร่างของโยไค ทีนี้ในเหตุการณ์ของมังงะตอนนี้เนี่ย ไอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็มาอยู่ในร้านซูซูนาอัน และคนที่ได้อ่านก็คือโคซุสึที่ดูจะสนใจในการเป็นหมอดู ด้วยการอ่านนี่แหละครับ มันเลยทำให้ไอ้หมอดูคนนี้เนี่ยกลับมาที่โลกในร่างของโยไคได้สำเร็จ ซึ่งเขาจะเรียกมนุษย์ที่กลายเป็นโยไคว่าจินโย สุดท้ายหมอดูที่กลายเป็นจินโยคนนี้ก็ถูกเรมุจัดการในที่สุดครับ ชาวบ้านที่มีหนวด คือเขาเนี่ยได้มาขอพรที่ศาลเจ้าฮาคุเร เพราะในหมู่บ้านมนุษย์มันมีข่าวลือว่าใกล้จะถึงวันสิ้นโลก ซึ่งข่าวลือที่ว่ามันน่าจะเริ่มต้นมาจากหนังสือเรื่องลึกลับจากโลกภายนอกที่อยู่ในร้านซูซูนาอัน แต่คนที่อ่านเนี่ยน่าจะอ่านกันไม่ละเอียด เลยกลายเป็นข่าวลือที่ทำเอาคนในหมู่บ้านเนี่ยวิตกกันไปหมด ท้ายที่สุดตาหนวดนี่เนี่ยก็ไปขอยาจากคนขายยาที่มาจากเรือนนิรันดร์ก็อุดงเกะอะไรครับ ซึ่งไอยาตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้คนที่กินเนี่ยคลายกังวลได้ และทำให้ตาหนวดแกที่กินยาตัวนี้ ไม่กลัวเรื่องวันสิ้นโลก แถมเอายาตัวนี้เนี่ยไปบอกต่อในหมู่บ้านอีกด้วย แหมกำไรทางเรือนนิรันดร์เห็นๆเลยนะ แล้วก็ไอ้ตาหนวดนี่เนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นตัวละครในโทโฮเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเป็นเอเลนเยเกอร์นะ พ่อค้าเกลือ คือตอนแรกที่หาข้อมูลเจอก็ รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่ามันมีไอ้คนแบบนี้ด้วยเหรอวะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าประจำของร้านซึซึนาอันนะครับ และบ้านของเขาเนี่ยก็อยู่ในหมู่บ้านมนุษย์นั่นแหละครับ โดยบ้านของเขาเนี่ยจะถูกเรียกขานว่าคฤหาสน์เกลือ คือแปลจากอังกฤษมามันเป็นแบบนี้นะ คือพ่อค้าเกลือเนี่ย ได้ฆ่าม้าของตัวเอง แล้วเอามากินครับ ทีนี้ไอ้ม้าตัวที่ว่าก็กลายเป็นโยไค ชื่อว่าอุมาสึกิ ซึ่งเป็นม้าไร้หัว และได้ควบคุมร่างของพ่อค้าเกลือ เรมุเลยต้องมากำจัดม้าตัวนี้ แต่สุดท้ายพ่อค้าเกลือเนี่ยก็ป่วยตายครับ ซึ่งโคซึสึก็ได้ไปงานศพของเขาด้วยนะ ชาวบ้านที่หิวโหย ชาวบ้านคนนี้เนี่ยเขาโดนเทพแห่งความหิวเข้าสิงครับ เขาปรากฏตัวที่ศาลเจ้าฮาคุเร โดยในตอนนั้นเนี่ยพวกเรมุกำลังสงสัยอยู่เลยครับว่าทำไมไม่มีใครมางานเทศกาลเลย พอเห็นชาวบ้านคนนี้ก็เลยถามเขาไป แต่เขาก็พูดแค่ว่าอยากกินน้ำแล้วก็อยากกินข้าว ซึ่งสุดท้ายเรมุเนี่ยก็ขับไล่เทพแห่งความหิวออกไป และกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนการโฆษณาเทศกาลให้คนมาซะงั้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเชิญชวนไปตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไม่มีใครมา เจ้าของร้านเกดงเท ในโทโฮโลตัสอีสเตอร์ ร้านเกดงเทเนี่ยก็คือร้านเหล้าในหมู่บ้านมนุษย์ที่มิโยอิเป็นพนักงานอยู่นั่นเองครับ ก็เคยเล่าไปแล้วเนาะในสักคลิปหนึ่งเนี่ยแหละ ที่เป็นคลิปแปล story card อะนะ ในตอนแรกๆเนี่ยเหมือนมันจะมีข่าวลือที่น่ากลัวเกิดขึ้นในร้าน จนทำให้ลูกค้ากลัว คุณเจ้าของร้านเนี่ยเลยต้องขอให้เรมุมาดูให้ เรมุเลยมาแปะยันให้เพราะบอกว่าร้านนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของนางแล้ว แหมแลดูมักง่ายจังเนอะ แล้วก็ยังมีพวกลูกค้าประจำของร้านเกดงเทด้วยนะครับ แต่ไอตัวประกอบเนี่ยก็เอาประมาณนี้ไปแล้วกันนะ จบไปกับเหล่าตัวประกอบครับ ทีนี้เนี่ยเราเข้าหมวดตัวละครที่มีการถูกกล่าวถึงบ้างดีกว่า ตัวละครเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่าบางคนก็ตายไปแล้ว บางคนเนี่ยก็หายตัวไป บางคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่ายังอยู่ดีหรือเปล่า เหมือนกับเสียงผมตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ คอกูด้วยเออไม่ใช่แค่เสียงอย่างเดียว คนแรกเนี่ยเอาเป็นคนนี้แล้วกัน พ่อของมาริสะ เจ้าของร้านคิริซาเมะ ร้านขายอุปกรณ์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในหมู่บ้านมนุษย์ เป็นคนที่มีข้อมูลค่อนข้างน้อยเลยล่ะครับ ไม่สิ น้อยมาก พ่อของมาริสะเนี่ยถูกพูดถึงครั้งแรกในโทโฮโครินโดตอนที่หก และถูกกล่าวถึงอีกทีเป็นครั้งสุดท้ายในตอนที่ยี่สิบ โดยริโนสุเกะที่สงสัยเรื่องจักจั่น เลยเดินทางไปในหมู่บ้านมนุษย์เพื่อถามพ่อมาริสะ ท้ายที่สุดพี่ริโนะเนี่ยก็เลยเอาไอ้เรื่องจักจั่นที่รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดเล่าให้มาริสะฟัง และมีบอกมาริสะด้วยว่าพ่อเธอเนี่ยยังสบายดีอยู่นะ แต่มาริสะเนี่ยก็ทำเป็นไม่ได้ยินครับ คือถ้าได้อ่านเนี่ยจะรู้ว่ามาริสะน่าจะมีปัญหากับพ่อของนางแน่ๆ ทีนี้ในโทโฮกุโมชิกิ ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเกนโซเคียวเอนกิแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ อาร์ คิว เป็นคนเขียน ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเขียนไว้ว่ามาริสะเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของร้านคิริซาเมะ แต่ว่ากันว่าเธอเนี่ยได้ตัดสัมพันธ์กับครอบครัวไปแล้ว และอาคิวเนี่ยเลยระบุเพิ่มว่าเนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัวเลยไม่ขอลงรายละเอียด แต่น่าจะเกี่ยวกับการที่ร้านคิริซาเมะไม่ขายอุปกรณ์เวทมนต์ อืม เป็นเรื่องที่น่าสนใจดีนะ แล้วเหมือนผมจะเคยเห็นว่ามีคนเอาประเด็นนี้ไปแต่งเป็นแฟนฟิกด้วยมั้ง คนต่อมาเนี่ยผมเคยทิ้งไข่ไว้ในคลิปแปล story card part ที่ยี่สิบมั้ง เขามีชื่อว่าคอนปาคุโยคิ คนสวนรุ่นแรกของตำหนักหยกขาว ที่ทำงานมานานกว่า สามร้อย ปี ก่อนที่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็เกิดรู้แจ้งเห็นธรรม ปลีกวิเวกหนีหายไปอยู่คนเดียว พร้อมมอบตำแหน่งคนสวนให้กับโยมุ ที่ตอนนั้นเนี่ยยังเด็กเกินไป แถมวิชาดาบที่เธอฝึกกับโยคิเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์ ถึงอย่างนั้นโยมุเนี่ยก็เข้าใจว่าการหายตัวไปของผู้ที่เป็นเหมือนอาจารย์ ก็คงเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่โยคิเนี่ยมอบให้กับเธอ ไม่ได้มีการระบุเอาไว้นะครับว่าโยคิเนี่ยเป็นหญิงหรือชาย แต่ด้วยความที่ชื่อของโยคิดูเหมือนของผู้ชาย บวกกับนามสกุลเนี่ยตรงกับของโยมุ คนเขาเลยคาดว่าโยคิและโยมุเนี่ยน่าจะเป็นพ่อลูกกัน ที่น่าสนใจเนี่ยคือโยคิรู้เรื่องเกี่ยวกับศพใต้ต้นไซเกียวอายาคาชิด้วยครับ แถมยังเคยเห็นต้นซากุระยักษ์นี้บานมาแล้ว และยังรู้อีกด้วยว่ามันคงไม่มีทางบานอีกเป็นรอบที่สองแน่ๆ คือผมคิดว่าถ้าโยคิยังอยู่เรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ไอเหตุการณ์บ้าๆบอๆในภาคเจ็ดก็น่าจะไม่เกิดขึ้นนะ ต่อมาเนี่ยก็เป็นพ่อของยูยูโกะ เขาเป็นนักกวีผู้ยิ่งใหญ่ที่รักธรรมชาติเอามากๆครับ และได้ทำการเดินทางไปเรื่อยๆจนกว่าตนเองเนี่ยจะตาย พอรู้ถึงเวลาตายของตนเนี่ย เขาก็เลยทำตามปรารถนาที่ตั้งไว้ คือการหลับไหลใต้ต้นซากุระที่งดงามตระการตา และได้กลายเป็นเทวดาอาศัยในสวรรค์ แต่ด้วยความที่พ่อของยูยูโกะเป็นนักกวีผู้ยิ่งใหญ่ และมีคนนับถือเป็นอย่างมาก เลยมีคนทำตาม ด้วยการมานอนตายใต้ต้นซากุระต้นนี้ ตอนมันบานสะพรั่ง จนซากุระเนี่ยมันก็ได้กลายเป็นโยไคไป ต้นแบบของพ่อยูยูโกะเนี่ยคือนักกวีชื่อดังของญี่ปุ่นครับ ที่มีชื่อว่าไซเกียว ไซเกียวเนี่ยเขามีชื่อเดิมว่าซาโตโนริคิยะ เขาออกบวชตอนอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม และออกท่องเที่ยวแต่งกวีไปเรื่อยจนโด่งดัง ก่อนที่บั้นปลายชีวิตจะไปจบลงที่ใต้ต้นซากุระที่งดงาม ตามที่ตนเองตั้งใจไว้ ณ วัดฮิโรคาวะ ผมไม่แน่ใจว่ารูปที่ผมโชว์ให้ทุกคนดูอยู่เนี่ย มันใช่รูปของวัดตัวนี้จริงๆหรือเปล่านะครับ ยังไงก็สามารถมาบอกกันได้นะ ไม่แน่ใจว่าผมพูดเร็วไปหรือเปล่านะครับ ในคลิปนี้ถ้าพูดเร็วไปต้องขออภัยจริงๆนะ โอเค มาต่อกันที่อีกคน คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ย เขาคนนี้ที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือพ่อของโมโค อย่างแรกผมอยากให้เข้าใจว่าต้นแบบที่มาของพ่อโมโคเนี่ยเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ซึ่งชื่อของเขาเนี่ยคือฟูจิวาระโนะฟุฮิโตะ และเขาเนี่ยก็เป็นต้นแบบให้กับทั้งพ่อของโมโค และตัวละครในนิทานเจ้าหญิงคางูยะที่มีชื่อว่าคุราโมจิโนะมิโกะ ซึ่งพ่อของโมโคเนี่ยได้ไปสู่ขอเด็กสาวที่มีฐานันดรต่อยต่ำกว่าตน และถูกเล่นงานด้วยสิ่งเรียกร้องที่เป็นไปไม่ได้จนต้องอับอายขายหน้าไปทั่ว เหมือนกันกับเรื่องราวของคุราโมจิ ในนิทานเจ้าหญิงคางูยะ คือคุราโมจิเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าชาย ผู้กล้ารับคำท้าให้หาสิ่งเรียกร้องที่เป็นไปไม่ได้ของคางูยะ ซึ่งสิ่งที่คุราโมจิต้องหานั้นก็คือกิ่งมณีโฮไร แน่นอนว่ามันหาไม่ได้ครับ คุราโมจิเนี่ยเลยไปจ้างช่างฝีมือ ให้ทำกิ่งมณีโฮไรปลอมขึ้นมา จนคางูยะเองเนี่ยก็หลงเชื่อไปแล้วว่ามันคือของจริง แต่คุราโมจิเนี่ยดันไม่จ่ายค่าจ้างให้กับช่างฝีมือครับ ช่างฝีมือเนี่ยเลยไปบอกความจริงให้กับคางูยะ เรื่องนี้เนี่ยมันเลยเป็นที่รู้กันไปทั่ว จนคุราโมจิเนี่ยต้องอับอายขายขี้หน้าไป ซึ่งตามในเรื่องของโทโฮ การที่พ่อของโมโคได้รับความอับอายนั้น ก็เป็นชนวนให้โมโคเริ่มแค้นคางูยะนับแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ในปัจจุบันอาจจะ soft ลงกว่าแต่ก่อนแล้วก็ได้อะนะ แต่ก็เห็นเวลาเจอกันทีไรก็ฆ่ากันอยู่ตลอดนะ นี่เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของคู่จิ้นที่ผมชอบที่สุดในโทโฮงั้นสินะ ไม่ใช่มันทำเสียงหล่อไม่ได้แล้ววะ เมื่อกี้กะว่าจะทำเสียงหล่อ ทีนี้กลับมาที่ตัวต้นแบบอย่างฟูจิวระโนฟูฮิโตะ เขามีชีวิตอยู่ในช่วงปีคริสต์ศักราช หกร้อยห้าสิบสาม ถึงคริสต์ศักราช เจ็ดร้อยยี่สิบ พ่อของฟูฮิโตะเนี่ยมีชื่อว่าคามาตาริ เขาเป็นคนที่สนับสนุนช่วยองค์ชายท่านหนึ่งจนได้เป็นองค์จักรพรรดิ องค์จักรพรรดิเนี่ยเลยพระราชทานชื่อเครือสกุลฟูจิวาระให้กับคามาตาริก่อนตาย ฟูฮิโตะเนี่ยเลยสืบทอดเครือตระกูลฟูจิวาระต่อจากพ่อของเขา และยังคงรับใช้องค์จักรพรรดิต่อไป แล้วทีนี้ฟูฮิโตะก็มีลูกครับ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังตรงจุดนี้นิดหน่อยนะ ฟูฮิโตะเนี่ยเขาได้มีลูกชายสี่คนกับภรรยาสองคน มีลูกสาวสามคนกับภรรยาหนึ่งคน และมีลูกสาวอีกหนึ่งคนกับภรรยาอีกคน ทุกคนเนี่ยคงจะสงสัยว่าคุณฟูฮิโตะเขามีภรรยากี่คนกันแน่ใช่ไหมล่ะครับ แต่ไอ้ที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสเนี่ยคือลูกสาวของฟูฮิโตะครับ จากที่ไล่กันมาตะกี้เนี่ยฟูฮิโตะจะมีลูกสาวอยู่สี่คนเนาะ แต่ว่ากันว่าเขาเนี่ยยังมีลูกสาวคนที่ห้าอยู่ด้วยครับ ซึ่งลูกสาวคนนี้เนี่ยไม่มีชื่อปรากฏในบันทึกใดๆเลย บางก็ว่าเป็นบุตรนอกสมรส บางก็ว่าเป็นลูกสาวที่เกิดในตระกูลข้างแม่ที่ถูกลงโทษ แน่นอนครับว่าทุกคนก็คงจะเดากันถูกว่าลูกสาวคนที่ห้าที่ได้รับของฟูฮิโตะนั้น ก็คือต้นแบบของโมโคนั่นเองครับ ถัดมาเป็นคนที่ชื่อว่าอิฮะคาสะ เคยมีโผล่ชื่อในนิยายโทโฮโบคิซึโช Case in Lunatic Lunagate ต้นแบบของเขาเนี่ยมาจากซึกิโนะอิวาคาสะ ผมหาข้อมูลของต้นแบบเนี่ยไม่เจอเลยครับเลยไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ ส่วนอิฮะคาสะเนี่ยในเนื้อเรื่องของโทโฮนั้นเขาได้รับหน้าที่จากคางูยะให้นำยาโฮไรไปเผาที่ภูเขาไฟ โดยนำกำลังทหารไปด้วยแต่พอถึงกลางทางพวกทหารเนี่ยก็ฆ่ากันเองเพื่อแย่งชิงยาโฮไร เหลือแต่โมโคและอิฮะคาสะ และสุดท้ายโมโคก็ได้สังหารอิฮะคาสะเพื่อชิงยาโฮไร แน่นอนว่าไม่มีผู้ใดรู้เรื่องนี้ เพราะโมโคเนี่ยก็หายสาบสูญไปเช่นกันที่น่าสนใจเนี่ยคือโมโคเอาชื่อของอิฮะคาสะไปตั้งเป็นชื่อ spell card ของตัวเองใบหนึ่งด้วยที่ชื่อว่า จิโคซึคิโนะอิฮะคาสะโนะ โนโรย อายุความคำสาปของ อิฮะคาสะ แห่งดวงจันทร์ ยังครับยังไม่หมดครับมันยังมีอีกคน เขาคนนี้เนี่ยคือนักบวชนามว่าเมียวเรน และเขาก็คือน้องชายของฮิจิริเบียคุเรน เขาสามารถทำให้บาตรบินได้อย่างง่ายดายแล้วใช้มันในการนำเอายุ้งฉางของมหาเศรษฐีขี้งกมาไว้ที่ตนและรักษาโรคภัยของมนุษย์ที่อยู่ในที่ห่างไกล เบียคุเรนเติบโตและศึกษาวิชาธรรมกับเมียวเรนผู้เป็นน้องชายมาด้วยกัน โดยปกติเบียคุเรนเนี่ยจะอาศัยอยู่ในยุ้งฉางลอยฟ้า หรือในภาษาญี่ปุ่นที่เรียกว่าโทบิคุระ ซึ่งตัวยุ้งฉางลอยฟ้าเนี่ยได้สั่งสมพลังธรรมของเมียวเรนเอาไว้ ทำให้เบียคุเรนเนี่ยได้รับพลังเข้าไปด้วย แต่เมียวเรนเนี่ย ดันเสียชีวิตก่อนพี่สาวของตนนั่นเลยเป็นจุดที่ทำให้เบียคุเรนที่นอกจากจะเศร้ากับการจากไปของน้องชายแล้ว ก็ยังทำให้เธอกลัวความตายขึ้นมาเธอเลยฝึกพลังย้อนวัยเยาว์ จนตัวเองเนี่ยไม่มีวันตาย มาดูที่ต้นแบบของเมียวเรนกันดีกว่าครับ เมียวเรนเนี่ยมาจากตัวเอกในม้วนภาพสมัยยุคเฮอันชื่อว่าชิกิซันเอนกิที่ได้รับการบันทึกให้เป็นสมบัติประจำชาติของญี่ปุ่นในปี สองพันหก เมียวเรนเนี่ยเป็นนักบวชที่เก่งกาจและมากด้วยพลังทั้งยังทรงคุณธรรมเปี่ยมด้วยเมตตา ในบทมหาเศรษฐียามาซากิหรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือบทโทบิคุระ กล่าวถึงบาตรลอยฟ้า และยุ้งฉางลอยฟ้า ต่อมาเศรษฐีขี้งกเนี่ยได้มาขอข้าวในยุ้งฉางคืน เมเรนเนี่ยจึงคืนข้าวให้โดยเอาบาตรบินไปส่งให้ที่บ้าน แต่ไม่คืนยุ้งฉางให้เพราะเศรษฐีไม่ได้ขอ ส่วนบทอามากิมิ หรือที่แปลเป็นไทยว่านางชีที่มาจากหญิงสูงศักดิ์ ก็ได้กล่าวถึงพี่สาวของเมเรนไว้ว่าเธอนั้นมาเยี่ยมเขาที่วัด แต่ไม่ได้มีการระบุชื่อของพี่สาวของเมเรนเอาไว้ และในเนื้อเรื่องของโทโฮเนี่ยเบียวโคเรนก็นำชื่อของน้องชายตนมาตั้งเป็นชื่อวัดของตัวเองนั่นเองครับ มาคนนี้เนี่ยคงจะเป็นคนสุดท้ายแล้วล่ะครับที่ผมนึกออกอะนะ แต่ผมก็รู้สึกว่าผมพูดถึงเขาบ่อยเหมือนกันนะ เขาก็คือโฮอี้นักธนูในตำนานที่ยิงพระอาทิตย์ทิ้ง จากแต่ก่อนเนี่ยมีสิบดวงจนเดี๋ยวนี้เนี่ยเหลือแค่ดวงเดียว คงต้องขอบคุณเขาเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ เพราะแค่ไอ้ดวงเดียวที่ว่าเนี่ยก็ร้อนจะตายห่าอยู่แล้ว นั่นเนี่ยเลยทำให้เขาโดนเฮคเทียแค้นครับ แถมเขาเนี่ยยังได้ไปฆ่าลูกชายของจุนโกะ และหนีไปแต่งงานกับหญิงที่ชื่อฉางเอ๋อ สุดท้ายพี่แกเนี่ยก็โดนฆ่าโดยจุนโกะครับ แน่นอนว่าต้นแบบของโฮอี้เนี่ยก็มาจากตำนานจีนเรื่องนึงนั่นแหละครับ ซึ่งตำนานตัวนี้เนี่ยก็เล่ากันอยู่สองแบบหลักๆ คือแบบที่เล่าถึงหานจูหรือคันโซคุ ที่ได้รับเอาฉุนหูหรือจุนโกะภรรยาของโฮอี้ไปเป็นภรรยาของตน แล้วร่วมกันวางแผนฆ่าโฮอี้ ส่วนอีกแบบนึงเนี่ยก็จะเล่าถึงโฮอี้กับฉางเอ๋อ ซึ่งแบบนี้เนี่ยคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะเวลา search หาตำนานเรื่องนี้เนี่ยหลายเว็บเนี่ยก็จะเอาแบบนี้เนี่ยแหละไปเล่า คือโฮอี้เนี่ยได้ถูกลูกศิษย์ชื่อเฟิงเหมิงสังหาร เพราะเฟิงเหมิงเนี่ยต้องการยาโฮไร ตัวฉางเอ๋อเนี่ยเลยชิงกินยาโฮไรที่ได้มาตั้งแต่ตอนโดนเน็กเซียนฮ่องเต้ไล่ลงมาจากสวรรค์ แล้วนางเนี่ยก็เลยกลายเป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ เซเลอร์มูนเหรอ ทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเอามาครบทุกคนไหม ถ้าตกหล่นใคร หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาดเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคนดูชอบตัวละครตัวไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ลองบอกมาได้นะครับ ว่าคนไหนในคลิปนี้เนี่ยดูจะเป็นสเปคที่สุด ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นริโนสุเกะนะ เพราะถ้าที่ไล่มาเนี่ย พี่ริโนแกดูจะหล่อที่สุดแล้ว หรือว่าจะเป็นไอโซคราตีสวะ ว่าทาสแมวเยอะเหมือนกันนะ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะรู้เรื่องมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่มาแล้ว แล้วถ้าอยากให้ทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จะพยายามทำมาให้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ไหวแล้ว ขอพักก่อนแล้วกันนะครับ เสียงจะไปละ บ๊ายบายครับผม